Midtown Richardson เดินมาตรงซีเหมินนะมันใกล้มาก location เนี้ยแบบดีสุดแล้ว แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยไม่ถึง2นาทีอ่ะ ถ้าเดินเร็วก็1นาทีก็ ถึงแล้วนะคะ ทางออก4นะคะ ก็คือ อุ้ย ออกจากลิฟต์มา ปุ๊บ ก็จะมาเจอตึก ที่เราพักเลยนะคะ อันนี้เลย โอเค ก็คือขึ้นจากลิฟต์มานะคะ จะเดินวนซ้ายหรือวนขวาก็ได้มาโรงแรมเราเนี่ยดูดิ บุฟเฟ่ดูไฮโซนะ คนเยอะมาก แต่ว่าเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกันก่อนเนาะ คือบรรยากาศ อันนี้คือมา auto check in เองเลย นะคะ auto check in ก็จะเป็นประมาณนี้อะไร
เมื่อกี้ใส่ booking number
โอเค ก็เช็คอิน ไม่ยากนะคะ นี่คือกำลังสแกนพาสปอร์ต confirm
อื้อหือมันสุดยอดเลยอ่ะ
ขึ้นอย่างนี้เลยนะจ๊ะ
อันนี้คือ next
แล้วก็ next
<laughs> good ว่ะ พี่ไม่รู้มันต้องใช้ อ๋อ โอเค
แล้วก็รับ room
please put room key
เอา room confirm
on machine
เอาการ์ดตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปวางไว้ตรงนู้น แล้วก็ confirm หรือว่าต้องเป็นสีน้ำเงินวะพี่ปุ๋ย พัก ก็ที่นี่มีหลายชั้นมากนะ เราอยู่ชั้น15หาที่พักก่อนนะ ที่พักยังกับเขาวงกต มา สุดทางเลยนะคะ ห้อง 1573 โอเคค่ะ รีวิวห้องแบบ รวบรัดก่อน อันนี้เรามาถึงก็ประมาณทุ่ม 2ทุ่มแล้ว ฉะนั้นมันจะมืดๆนิดนึงเนาะ แต่ว่าห้องมันก็จะประมาณนี้แหละ เพราะว่าเราจองแบบไม่มีหน้าต่างมานะคะ ไม่มีหน้าต่างมันก็จะถูกหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็น ตู้เย็น เป็นตู้เย็นนะคะ ถัดขึ้นมาก็จะเป็น กาน้ำ แล้วก็น้ำ2ขวด มีกาแฟ กระชา คิดว่านะ แล้วก็เป็นโต๊ะทำงาน น้อยๆ จากนี้ก็จะเป็นเตียงนะคะ ตรงนี้จะเป็นเตียงนอน แล้วก็เป็นคีย์การ์ดนะคะ แล้วก็เป็นอุณหภูมิแอร์กับเครื่องฟอกอากาศ จากนั้นก็จะเป็นทีวี ห้องมีเท่านี้เลย เพราะว่าเราจองแบบไม่ติดหน้าต่างมานะคะ ก็จะมืดนิดนึง อันนี้เป็น อะไรวะ ตู้เซฟ
ตู้เซฟ
<laughs> ตู้เซฟนะคะ แล้วก็ shower อันนี้จะเป็น shower อาบน้ำ ก็จะมีแชมพูกับครีมอาบน้ำ แต่ไม่มีครีมนวดนะคะ แล้วก็เขาจะแยกกันเป็น
อ๋อ มีในขวดให้
อ๋อมีในขวดให้ไม่ใช่โลชั่นหรอนั้นอะ
คุณเหมือนเห็นเป็นครีมนวด
แล้วก็เป็นห้องส้วมก็จะเป็นแบบนี้แยกกันนะคะ จะได้ใช้งานได้พร้อมกันไม่เสียเวลา อ่างล้างหน้า ไม่มีกระจกเต็มตัว แต่ว่าก็ยังดี มีกระจกที่มันมีระยะถอยห่างได้ ส่วนอันนี้จะเป็นแปรงสีฟัน เขาน่าจะมาเติมทุกวันที่เราพักนะคะ เป็นโลชั่น อ๋อ เป็นโลชั่น แล้วก็ conditioner 1อันนะคะ แล้วก็หวีแล้วเอากลับบ้านเยอะมาก เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงเราจะใช้หวีพลาสติกแบบนี้เยอะมาก มันพกง่าย cotton bud พกอะไรวะ หมวกคลุมผม โกนหนงโกนหนวดของคุณชาย ท่านชาย ก็จะมีเท่านี้เลยนะคะ ห้องเล็กๆกระทัดรัด แต่ว่าอยู่โอเคอยู่ แต่ว่าถ้าใครกลัวอึดอัด อยากได้วิวก็จองแบบห้องที่มีหน้าต่าง แต่ว่าจะแพงขึ้นนิดนึง
แต่พี่ว่าไม่อาจจะถ้าสำหรับพี่นะปกติ
ใช่ใช่ใช่โอเคนะคะ ห้องก็จะประมาณนี้ เราไปหาข้าวกินก่อน
พี่ว่าโอเคนะ
โอเคค่ะวันที่4วันนี้คือ
Hello
day 4
Good morning
ใช่ เราตื่นแต่เช้านะคะ วันนี้ไม่ค่อยหนาวเนาะว่าไหมกี่องศาวะ
ก็เย็นเย็นสบายสบาย10 ประมาณ 10 11
เออ ยังไม่ ใช่ ยังไม่หนาวมากนะคะ อันนี้เรากำลังออกจากโรงแรม ออกมาจากนอกโรงแรม แล้วก็วน
เดินขวา
หันหน้าออกมาวนขวานะคะ เราก็จะมาเจอรถไฟสถานีรถไฟทางออกที่4ที่เรามา จะพาดูว่าแบบเดินมาตรงซีเหมินนะมันใกล้มาก ก็คือ location เนี้ยแบบดีสุดแล้ว แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยที่พักนะคะ เราก็พักได้แหละ ห้องสะอาด เนอะเนี่ยยังไม่ถึงนาทีเลยเดินใกล้จะถึงแบบสี่แยกแล้วนะคะ แล้วระหว่างทางก็จะมีแบบร้านเบเกอรี่ แล้วก็มีร้านสะดวกซื้ออยู่2ร้านนะคะ มีเซเว่นกับอะไรอะไฮไลฟ์นะคะ อันนี้ก็ร้านเบเกอรี่อีกเหมือนกันนะคะ นี่เลย ฝั่งนี้ก็คือทางลงสถานีรถไฟทางออกที่4แล้วก็เอากลับกล้องยังไงล่ะ
ไกเหมือนแบบ
นี่แล้วนะคะ
ถึงแล้ว
ก็คือเนี่ยแยกที่ข้ามไปซีเหมินเลย ใกล้มาก ประมาณแบบไม่ถึง2นาทีอ่ะ ถ้าเดินเร็วก็1นาทีก็ถึงแล้วนะคะ แยก
นี่ออกไปดูสิเนี่ยอยู่ใกล้โรงแรมพี่
ซีเหมิน ใช่ อันนี้คือโรงแรมเรานะคะ Midtownrichardson แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น 5แยก
ถ้าดูจาก Google Map ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ location ของโรงแรม ซึ่งบอกว่าสะดวกเป็นใจกลางซีเหมินแล้วก็สะอาดปลอดภัยนะคะ แล้วก็ใกล้สถานีรถไฟใต้ดินที่มีลิฟต์ขึ้นมาถึงชั้นบนเลยด้วย ส่วนราคานะคะก็ประมาณตามที่เราแนบใน Google Map เนอะราคาประมาณนี้แหละ แล้วก็มันขึ้นอยู่กับระหว่างช่วงเวลาการจองช่วง period ที่ไป season ไหนอะไรยังไงก็ลองดูกับเอเจนซี่หรือจองตรงหรืออะไรแบบนี้นะคะ ราคาอาจจะแตกต่างกันไปนะทุกคน ส่วนใครอยากรู้ว่าเราไปเที่ยวไหนบ้างก็ติดตามคลิปก่อนๆหน้านี้ได้เลยนะคะ เจอกันใหม่ทริปหน้า บ๊ายบาย